คำนวณของกินไอติมแบบ
หลุมศพคือหลุมศพเพื่อน
โอเคตอนเล่นเกมผมจะ
เออหลุมศพเพื่อน
กินไอติมคำใหญ่ที่สุด
ไม่พูด talk แล้วกัน
เออไม่ต้องพูดหรอก
ผมพูด talk
อืม
อุ้ย
ตอนอ่านคอมเมนต์อย่างเดียว
หอม
เสียวหลังเลยอุ้ยตื่น
โอ้ย
เฮ้ยไม่เคยเล่น
เต้น แบบใหม่
เฮ้ยแบบมีตู้แบบตู้อยู่กลางป่าช้าไม่ make sense เลยอะ
เออ อยู่ในวัดอ่ะ
เฮ้ย
ผมเจอแล้วจุดนี้
กดผิดกดผิดกดผิด
มันรู้คืออะไรอ๋อ อืมโหมันทำไอติม
เขาบอกว่าเขาแก้
เฮ้ยอะไรอะ
ด้วย
มีหลุมด้วยอ่ะป่าช้ามีห้องใต้ดินด้วยเหรอ
สายสิญ
จริงปะเนี่ย
อืม
สายสิญ
มีหลุมลงไปข้างล่างอีก
อุ๊ยตื่นเต้นอะ
เจอผีอะไรนะเนี่ย
อุ้ยมีเพิงสังกะสีที่ไว้สำหรับฉี่ด้วยอะ
เฮ้ยทำไมต้องฉี่ ใส่เพิ่มสังกะสีอะ
คือ
ไม่รู้
เฮ้ย
มีที่เยี่ยวด้วยเหรอ
เอ้ยเจอ
ใคร
เจอ
ทุบป่ะทุบตรงนี้เลยอันนี้เลย
เจอพังพายเจอพายเจอพาย
ผมมีประตูพอดี อีพายเหรอโอ้ยไปแล้ว
เจอพายน้ำกุ๊ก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 
อุ้ยไม่ใช่พายน้ำคนคุกมันพายอะไรล่ะ
เอาเหรอ ไม่รู้ผมเห็นแวบๆมันกระทืบ
แป้งระวังคนคุกแป้งถอย
เอ้ยอะไรกันครับเนี่ยไม่นะไม่นะโอ๊ยกระโดดลงว้าววู้
อืม
เฮ้ยเอ้าหวัดดีหวัดดีนี่พา
กระโดดลง สวัสดีสวัสดี
ข้างล่างเป็นไงบ้างอะ
กำลังเปิดกล่องอยู่
ข้างล่างเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับ
หลุมศพอะไรเงี้ยป่ะ
เหมืองหินน่ะเหมืองหินเหมืองหิน
เหมืองหินเหรอ อุ้ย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 
อุ้ย อะไรจะขนาดนั้นน่ะ
ทางออกอยู่ไหน
ทางออกอยู่ไหน
โหกรี๊ดกรี๊ดจนแสบคอดูดิ
รัก
กูเห็นแจงโดนทุบอยู่บน
คุณกำลังกินไอติมอยู่แล้วมึงคุณมา
เออข้าง
กรีด
ล่างมันเป็นเหมืองจริงว่ะ
มีเพลง
มันเป็นเหมืองจริงว่ะ
เอาเรารีบพาสุดแล้วเร็ว
โอเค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 ปักปักปักเร็วปัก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 
เอาปักเลยปักตุบปักตุบปักตุบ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 
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดกล่องไว้ดีกว่ารู้สึกว่าข้างล่างมันจะดูดีนะมีสกุล
พี่เดี๋ยวนะตาย
เอามารี
บ้านะ
ถามว่าข้างล่างอ่ะข้างล่างมีไอ้นั่นเปล่าสิ่ง
สวัสดีค่ะพี่โอขอบคุณ15ดาวค่ะ
เฮ้ยมียามียามียา
ด้านใหม่ด้านใหม่ครับด้านใหม่ครับ
เฮ้ยคนคุกเหมือนมันจะมา
มันมาตบผมอยู่เนี่ย
ฉันเห็น
จุ๊บแจงยาอยู่นี่
มีเซล
ขอบคุณ15ดาวค่ะอย่าวิ่งไปไม่ได้พี่หลงทาง
มียามียา
เฮ้ยใครถ่ายรูปตกใจหมดเลย
มันเพิ่มเกาะมันเพิ่มเกาะ
โอเคโอเคโอเค
ใครวิ่งผ่านเอามาปะเนี่ยนิพา
เปล่าไม่ได้เอามา
ไม่
ไปเอายาไป
ปังมาเอ้ยไม่ใช่ไปปังไม่ใช่จุ๊บแจง
กูโดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
เมายาเมายา
ไอ้ปังไม่ได้เล่นไอ้ปังไม่ได้เล่น
เออชอบเรียกสลับผิดเลย
ไปเอายายาอยู่ใต้ดิน
ไม่เห็นจุด
เฮ้ยด่านใหม่แล้วมันตื่นเต้นขึ้นนะ
จุดเขาเรียกว่าอะไรจุดลงดินเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงมีประตู
มันอยู่ในวัดมันอยู่ในวัดมันอยู่ในวัด
คุก
มันมีเหมืองไม่มีเหมือง
อุ้ยมันมีรูปปั้นไร้หัวด้วย
จริงๆข้างล่างมันเหมือนเป็นคุกใต้ดินนะมันเหมือนเป็นแบบมีตารางอะ
อุ้ยอันนี้อะไรแดงๆเนี่ยแสงแดงๆคืออะไรอยากรู้
โอ้เกือบโดน
นรกหรือเปล่ามองไม่เห็น
น่าจะ <laughs> นรก
โอเค อยู่ในป่าช้า
กูตาย
พุทธังอรัตนังสัมมังสัมมังนัง
โอ้ ข้างล่างมีท่อให้มุดด้วยเหรอวะ
มี
เออในคุกยังมีท่ออ่ะคิดสภาพดิ
อย่าเพิ่งดึงผมสิครับ
โอ้ยไปได้มันเอาผมไม่ได้
ในป่าช้าในป่า
เอาเ
เลยว่ะ
ช้า
สียงฮูฮูเสียงฮูฮู
เอ้ยพระเจ้าพระเจ้าหนูเห็นคนคุกโอ้โหอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอเคโอเคให้ปักไว้ให้ผมกำลังสวดอยู่นี้อยู่
นิพาวิ่งขึ้นมาแล้วค่
สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีทุกคนเลยครับ
ะ นิพาวิ่งขึ้นมาแล้วค่ะ
โอเคอันนี้เสร็จแล้ว
อุ้ยอุ้ย baby baby มี
Oh my god ไม่
sense baby มี sense
ยาอยู่ข้างบนยาอยู่ข้างบน
ปักไว้แล้วปักไว้แล้วอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
โอ้โหกูตรงกี่รอบมาเนี่ย
มันเป็นหลุมอ่ะไม่เห็นอ่ะ
ไม่ฉันจะลงกี่รอบ
<laughs> ลงทุกรอบเลย
กิดลบคลิปเหรอใช่ครับ
โอ้โหมันจะเอา
เสียง
ผมผม
ให้ได้เลยวะ
มาตรงนี้อ่ะ
ลงผิดวันลงผิดวัน
หลอนว่ะ
พอดีลงคลิปผิดวันฮะเลยลบก่อนลงพรุ่งนี้ครับ
เดี๋ยวก่อน อุ้ยโน้ต
เอา
มันจะเอาให้ได้จริงวะตายเลยวะ
พี่
ฮะ
จอแจงหมุนไม่ได้วะ
ทำไมอ่ะ
เก็บของอีกรอบนึงเก็บของอีกรอบนึงบางทีมันบั๊ก
อ๋อได้แล้ว เฮ้ยมันมีคนตายอุ้ย
เฮ้ย
ตายข้างล่างครับตายข้างล่างครับ
อุ้ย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 วอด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 
คือมันเอาผมคนเดียวแล้วไม่เอาคนอื่นเลยมึงบ้าปะเนี่ย
อย่าดึงไม่ใช่เพื่อนเล่น
ปวดหัวแล้ว
สวยไงสวยสุดไง
โอ้โหอย่าได้ปะ
สวยอะไรวะ
ไม่อยากเล่นด้วยอย่าได้ปะไปไกลๆดิไปไกลๆดิ
ทำไมมึงวังเว้งอย่างนี้
ยายออกจากห้องน้ำเอา
คือตอนนี้ยังไม่รู้จุดจุกจุดหลุมอะไรเลยว่ะงง
โอ้ เจอ
ด้วย
ครั้งแรกครับเขาเรียกว่าครั้งแรกก็อย่างนี้แหละครับจะเจ็บนิดนึง
ด่านครั้งแรก
โดนตีเจ็บนิดนึง
ตอนแรกจะงงๆหน่อย
โอ้ยมันจะดึงแจงมันดึงแจงแน่ๆมันดึงแจงแหละแจงรู้
พี่กิไปชุบได้ไหมครับ
กำลังมาหยิบตามไม้ครับ โอ้โห อะไรล่ะโอ
พี่กิตไปพี่กิตไปพี่กิตพยายามตีให้แต่
้
ตีแล้ว โอ้โหแจงตายพี่กิตโอ้ my god
โอ้โห
มันตุยท้องแจงมันใกล้วัด
อะไรกันครับเนี่ย
พี่ฮะ
ไม่ใช่หรอมันเป็นวัดค่ะป่าช้าป่าช้า
คือ พี่หาทางขึ้นไม่เจอ
แล้ว คืองงทางอยู่ตอนนี้
เอองงทางจริงจุกตรงไหนวะ เล่นยังไงหรอ
เออ คือจูกยากอยู่นะเพราะว่าทางมันตรงๆแล้วคนอีกคนโคกอะดึงสบายไหม
โอ้กำลังสวดอยู่
จุ๊บแจง
พี่
ได้เลย
ชูชู
ยาข้างยาพอดีเลย
สวัสดีค่ะ มีใครได้บ้างคะพี่แป้งพี่ไมค์พี่กิตค่ะ
ยูริยูริเอาไปยูริยูริ
ชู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 
ยูริสตาร์คอป
พี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้วจุ๊บแจง
โอเคโอเค
อ้าว
มันตามตะไม้ไปมันตามตะไม้ไป
เป็นบ้าเหรอมาทำอะไรนอนเป็น
ตามผมทำไมวะเนี่ย
โอเคสวดก่อน
อย่าเข้าตู้กูอยู่ในตู้กูอยู่ในตู้ กูอยู่ในตู้อย่าเข้าตู้
เอาตู้เอาเวรกรรมเจอกันเองอีกโถ ไอ้บ้าเอ้ย
อย่าเข้าตู้ กูอยู่ในตู้
คุณเล่นอะไรกัน
บ้าคนผิดทะเล เฮ้ยมันหายตัวมันหายตัว เวรกรรมแล้ว
คุณเล่นอะไรกัน แม่ป่าช้าแม่ป่าช้าครับผม
เติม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 ต้องเติม
Baby shark ตื้อตื้อตื้อ baby shark
เอาใครตาย
ชุบแดงยังไม่ได้ชุบเลย
มันดักหน้าพี่แป้ง
หลังสวดอยู่
โอ๊ยตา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 ย ตายตายตาย
มีคนหยิบไปยังวะ
โอ๊ย
ตรงนี้มียาตรงนี้มียา
ขาตู้
ขาตู้ คือ เรามือใหม่สำหรับแบบนี้มากๆแล้วขอบคุณดาวค่ะเรามือใหม่นะคะต้องขอโทษด้วยค่ะ
ทันไหมครับทันครับ
เราต้องเล่นให้มันแบบ
โอ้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 
ต้องรู้ให้ได้เพราะมันเร้าใจนะเร้าใจ
เอาจริงปะ ไม่น่าเอา baby มาเลย
<chuckles>
ด่านใหม่ครับผมด่านใหม่ครับ
น้อยมาก
ใครเป็นยามอะพี่
พยายามไปหน่อยไปหน่อย
พี่เป็นยามพี่เป็นยาม
ว่ายาม
ช่วยหน่อยช่วย
ยามมาช่วยหน่อย
ว่ารักษาความ
ช่วยหน่อยช่วย
อยู่ตรงศาลา
ปลอดภัย
เพื่อนก่อน
ศาลา
อะ
ไม่ได้
ช่วยเพื่อน
ศาลาซ้าย
ไม่ได้เลย
ก่อนพี่
มือตายสองตายสอง
ช่วยไปช่วยเพื่อนเนี่ยมาอยู่กับผม ผมจะตายด้วยผมโดนอีกทีเดียวตาย
ตรงนั้นแหละพี่กิตตรงนั้นแหละเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป ข้างในในบ้าน
เอ้าตายซ่องผมก็เห็นตอนแรกผมเห็นวิญญาณลูกเดียวเอาใครก่อนดีเนี่ย
โอ้โห มาเป็นยองใยเลย
พี่ดูขวาบนดิพี่ดูขวาบน
กลางสวดอยู่กันเลยไม่ได้ดู
คุณไม่สนใจเพื่อนคุณไม่ใส่ใจเพื่อนนะครับ
โอ้โหตาย เออ
เอาผมก็ไม่คิดว่าจะตายกันเลยว่าขนาดนี้
หอยโลดหอยลายหอยแมงผู้
เฮ้ยอะไรแมงผู้อะไรแมงผู้
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งคน
ตายกันแล้ว
ช่วยเลยช่วยพี่แป้งอีกคนนึง
เบบี้ไงเบบี้
เอาจริงๆหนูสาบานว่าหนูจะไม่เล่นเบบี้อีกต่อไป
เบบี้ <laughs> แต่ชอบชุดเบบี้นะ
ใช่เบบี้เนตรนารี
โอ้ปวดหัวปวดหัว
โอ้
ไหนดูจุ๊บแจงดิ
โอ้ยอย่าทำเจนได้ไหม อย่าทำเจน
มันอยู่ใต้ดินพี่กิตหนีเลย
เจนไม่เล่นด้วยแล้วนะ
มันไม่ได้เหมือนเดดบายมันโดดไม่ได้
เอามันโดดข้ามไม่ได้ เอามันโดดข้ามหน้าต่างไม่ได้หรอเพิ่งรู้ ไม่เอาน
อะไร
ทางออกอยู่ไหนนี่
ะ
ไอ้
นั่นนั่นนั่นเห็นละ
จุ๊บแจงจะโดดข้ามหน้าต่าง
จอหยุดนะ
คุณ
อะไรอะไร
จอหยุดนะที่รู้ว่าจอจะมาตรงนี้
อุ้ยมีเสียงตุ๊กแกมีเสียงตุ๊กแกด้วย
มีตุ๊กแกด้วยเหรอ
มีเสียงตุ๊กแกด้วย
พี่กิตหนีพี่กิตหนี
มันได้ยินแต่ตุ๊กแก
ว้า หนึ่งแจ็คหนึ่งแจ็ค มีเสียงตุ๊กแกด้วยมีเสียงตุ๊กแกด้วยครับ
เอาจริงๆถ้าไม่ใช่คนคุกอ่ะกับพายผมว่าน่าจุกได้อยู่
อุ้ย
ทางไม่ตรงๆไม่รู้อ่ะ
โอ้โห ยักษ์
ฆาตกรใหม่ยังไม่มาครับ
ใช่ใช่เขากำลังทำอยู่นะครับ
มันยากนะเอาจริงๆที่จุกยากนะเพราะเราไม่รู้ทางเลย
ยากนะ คือทางมันตรงๆอ่ะ มันต้องจุกแล้วโดดลงอ่ะซุปเปอร์ฮีโร่จำเป็น
ใช่ไม่ได้เอาซูเปอร์ฮีโร่มาด้วยคือไม่คิดว่าด่านนี้จะแบบ <laughs> มีอย่างเงี้ย
ไม่ได้อัพเลยด้วยคือขอโทษนะเล่นยังไงอ๋อด่านเนี้ย
ไม่นึกว่าป่าช้าจะมีหลุมข้างล่าง
อ้าวตรงนี้ก็อันนี้ไม่ได้
สวัสดีครับ
แล้วปั่นสายสิญจน์ยังไงวะเนี่ยมีที่พันไหมเนี่ย
โอ๊ยโดนดึงอีกแล้ว โอ้โหเป็นบ้าอะไรกับเบบี้
ไปดูแป้งบ้างฮะ
เป็นบ้า
เบบี้
อะไรกับเบบี้
จะ 99แล้ว
เบบี้เนนรี
ไม่ต้อง 99หรอกเสร็จไปเลยยังไงก็ไม่รอด
น้องกลับบ้านไปเรียนดีกว่า
เอาไม่รอดเหรอเสร็จเอาเสร็จเลยไป
น้องอยากเรียนน้องอยากเรียน
เออเสร็จไปเลยเสร็จไปเลย
น้อง
นี่แน่เสร็จไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้มีทางลงด้วยว่ะ
เอ้ย ข้างหลังพระพุทธรูปเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอามันจับใครอะ
โอ้ my god จากข้างหลังเลยโอ้โหแม่ง
โอ้โหไงล่ะ
เผยตัวปุ๊บดึงปั๊บเลยมากระแทกเจนค่ะพี่ขาเจนตายแล้วค่ะพี่ขา
ท้องแตก
เอา เบบี้อยู่ไหน
เบบี้อยู่ข้างล่างเลือดอาบหน้าอยู่เนี่ย
เบบี้อยู่ใต้ดิน
<chuckles>
เบบี้มานี่ผมเอาของมาให้
เอายา
มันหายตัวมันหายตัว
เบบี้มานี่เดี๋ยวเดินหนีไปสิถอยหลังมา
มาเร็วขอยาหน่อย ขอบคุณมาก
รีบฉีดเพราะมันหายตัวอยู่
ใช่
เฮ้ยมันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ข้าพเจ้ามันอยู่ใกล้ข้าพเจ้า
โอเค
โอ้โห โอ้โห
บอ <laughs>
กูหาทางออกแล้วกูหาทางออกแล้วค่ะ
พี่กิตไปพี่กิตไป หายได้
หาให้เจอแล้วคุณก็จะรอดเพราะว่าคุณยังเลือดเต็มอยู่เอาไปเลยยาฉีดแม่ง
เอ๊ะ
เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยมันเดินไม่เดินไม่ออก
เฮ้ยได้ไหมเนี่ยได้ไหม
โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห
พี่เกด
โอ้
ได้โปรดเถอะให้ผมออกเถอะครับ เออให้ผมออกเถอะครับ โอ้โห
โอ้ยเหนื่อยแทนอ่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันยากนะเว้ย
เหยียบตูดแล้วเลือดพุ่งคือ
ถ้าเรา
พี่กิตพูดไม่พอเลย
อะไรวะ
ไม่เล่นเบบี้อ่ะ
พูดไม่พอตรงไหนครับ
เราอาจมี จริงมันก็
แมปมึงแมปหนองน้ำทำแบบนี้ก็ไม่รู้จะว่าจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยดีกว่าอุ๊บอุ๊บ
มันจะมีสังกะสีกันห้ามดึงข้ามฟากอ่ะ
โอ้ดีจังเลย
เออดีมาก
เหมือนกับแบบนี้จะช่วยคน บัฟช่วยคนหน่อยหนึ่ง
ถือว่าตอบโจทย์นะ
ใช่ตอบโจทย์คือช่วยผี
ตอบว่าอะไรอ่ะตอบว่า
อ่า
กอไก่
อ่ะ แล้วแต่
เฮ้ยเขาอัปเดตใหม่นี่มีกางเกงแขวนมาด้วยอ่ะ
<laughs>
ใช่มีเกงในตรงกลางสามารถเอาเกงในกันผีได้
เออมีเกงแขวนอยู่ในบ้านล้าง
ได้เหรอ
กางเกงในกันผีดึงเหรอ
เออ
ใช่
คือถ้าผีรอด
เขาบอกว่าถ้ามันเป็นความสามารถพิเศษของแบบนี้ก็คือถ้าเอากางเกงในมาครอบหัวก็คือผีจะไม่จะกันผีได้หนึ่ง damage
งั้นเอามาเลยดีกว่าเอาปลาหมึกออก
ได้เหรอ
คือหนึ่ง
<laughs>
damage จากทั้งหมดโดนตี20อะคือกันแค่หนึ่ง
ถูกต้อง
เออเย่
เจอผียังผีคือตัวอะไร
ยังไม่เจอ
ยัง
เอา ตรงนี้เอาตรงนี้เดินจูไม่ได้แล้ว
ตรงไหน
เนี่ยข้างๆเนี่ยข้างยูริเนี่ย
เดี๋ยวก่อนยังหันไม่ได้
กดผิดกดผิดกดผิด
โอ้โหงี้ก็ไม่ดีกับคนนะ
เฮ้ย เบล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 
ผีเบล
วิ่งผ่านตรงนี้
เห็นนะ
เบลครับเบลครับเบล
ตอนเล่นอาจจะไม่
แต่มันก็ทำให้ผีวนมาได้ทางเดียวเหมือนกัน
ได้อ่านแชทนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ
มีรูเนี้ยต้องผ่านรูเนี้ย
แต่ผีปกติผีมันวิ่งทางนั้นอยู่แล้วไงพี่ไหม
เบลอยู่ตรง ศาลากำลังเดินมา
อุ้ย
อยู่ตรงกลางปะ
น่าอยู่ตรงกลางนะ
เอามันจุกไม่ได้แล้วอ่ะ
กำลังจะไปตรงกลางกำลังจะไปตรงกลาง
มันจูไม่ได้มันจูไม่ได้ต้องปรับตัวใหม่ปรับตัวใหม่ปรับตัวใหม่
ลุกตรงไหนไม่ได้
ตรงที่ผมอยู่เนี่ย
โอ่งตรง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 โอ่ง
ตรงเนี้ย ตรงโอ่งตรงเนี้ย
เอาจริงปะเนี่ย
ทางตรงเนี้ยทางมันตันเว้ยมันจะมีแบบ ต้องวิ่งเข้าบ้านอ่ะ
เอาเวรกรรม โหมันก็ยากขึ้นอะดิ
พี่เหม็นเกงในตาย
เฮ้ยเฮ้ยแอบตู้แอบตู้
ของครับหาของ
ไม่รู้ผีไม่อยู่กับผม
ผีอยู่ใกล้ผม
ผมอยู่ใกล้ผี
อีเบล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 เสื้อม่วง
หรือเรียกสั้นๆว่าเบลฮาวาย
ใช่เหรอวะ
เฮ้ยไอเบลอยู่กับหนูไอเบลอยู่กับหนูโอ๊ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ย ใกล้มาก
โชคดี
เจ็บเลย
แม่ใกล้มากแม่
เจ็บมากเลยอยู่ตรงบ้านอยู่ตรงบ้านเบลอยู่บ้าน
บ้านไหนบ้านไหน
บ้านอ่ะบ้านที่ทำพิธีอ่ะที่ทำพิธีได้มีหลังเดียว
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ผมอยู่ตรงบ้านโอ่งบ้านโอ่ง
หนูอยู่ตรง
บ้านโอ่ง
บ้านเพื่อนบ้านเพื่อน
บ้านโอ่งเป็นไงวะ
โอ้ย
บ้านไอ้บ้านที่มีแท่นพิธีบิงโอ่งอ่ะบ้านเนี่ยตรงเนี้ย
เบลอยู่นี่เบลอยู่นี่
โอเค
เบลอยู่นี่หนูติ๊กให้ละ
อุ้ยใครเอาถังน้ำแข็งมาวางเนี่ยแย่มากแย่มาก
โอ้ย โอ้ย
อะไรจอ
โดนผีแทงแล้วนะ
เฮ้ยสวัสดีครับมาหมึกโอ้
ใช่ออกไป ออกไป
มันตามไปแล้วนะ
จอลากจอลากให้เพื่อน
พิธีหนึ่งอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะหาก่อน
อยู่นู่น
เจอยานะคะเจอยานะยาอยู่นี่นะยา
รู้ได้ไงวะอยู่ในตู้รู้ได้ยังไงอะเบล รู้ได้ยังไงอะรู้ได้ยังไง
แอบไม่เนียนหรือเปล่า
ตะปูสังขาวานอนตะปูสังขา
เออ
ก็เนียนอยู่นะแต่ว่าใจก็ใช้ว้าย
วานอน ตอนเล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้อ่านแชทนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
ว้ายเบล
เพราะว่าถ้าพี่กิตอ่านแชทก็คือตาข้างหนึ่งจะเล่นอีกตาข้างหนึ่งก็คือจะเบ้ออก
ใช่ครับผม
อย่าเข้าตู้นี้
คุณจะ
ออกไป
กูว่ามันเข้าไม่ได้
เห็นผมเป็นกิ้งก่า
ไอ้หอย ว่าทำไมตู้ตัน ตู้ตันใจเลย
เอาหน้าทิ่มใหญ่เลยนะรู้ว่าเขาไม่ได้เอาหน้าทิ่มไว้ก่อนนะ
อุ้ยมันหนีไปไหนอะ หนีไปไหนอะ
โอ้ย
ใครเจ็บมียานะ
อุ้ยอยู่ไหนอะ เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับผม
เอ้า รู้เลยว่าอยู่กับใคร
ตู้เดิมเลยตู้เดิมเลย
อย่าไปยุ่งกับตู้ผม
ยังอยู่ในตู้อีกเหรอ
<laughs>
ผมเพิ่งเข้าตู้มาผมเพิ่งเข้าตู้มาตะกี้เอง
แล้วแกเพิ่งออกจากตู้นั้นไปคนบ้า
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
พี่ไมค์โวยวาย เสือแย่งตู้กัน
โอเคผมไปทิ่ม
แกเบลอยู่นี่เบลอยู่นี่เบลอยู่นี่
หัวผีแล้ว
เห็นปะเห็นปะ
อย่าเรียกพี่ว่ายาม
เบลอยู่ตรงไอ้ที่มันทางตันอะ ทางตัน
โอ้โหมาทำไมล่ะครับผม มาทำไมไม่อายบานนาลำนน้อง
เก่าตั้งแต่
ไม่ต้องกลับคืนมา
คือฉันรู้สึกว่าพอตัวติมอ่ะมันไม่สามารถปามีดได้แบบ
มันจะไปไม่ลานี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวง
อะไรวะน่ะร้องทั้งเพลง
ยังไงนะยังไงนะ
ไม่ทิ้งโอกาสให้พูดที่มันแบบรีทันเวลาฉันรู้สึกมันไม่มีประโยชน์เลย
เอ้ยคุณมาอย่างนี้ไม่ได้นะเบลนะ
ถ้าปกติอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ถือของใช่ป่ะมันก็จะรีไปเรื่อยๆถ้าปกติ
เอ้ยเพื่อน รับ damage ให้เราหน่อย
อะ
คนไหนอะเพื่อนคนไหน
รับ damage ให้เราหน่อยเราจุกกับผีอยู่ไอ้ยาอารูราอารารู
อ๋อโอเคโอเค
อารูโอ้โดนเสียบหนึ่งทีโอ้
เอานี่เอานี่
ฮัลเลวังกา
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยจะมาเจอพระเจ้า เฮ้ยกับ
ไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันคือเกมอะไรหนังอินเดีย
ฮัลเลวังกา
แล้ว กึบกึบกึบเออ
ผมกำลังสวดอยู่นะครับ
ต้องจูยังไงถึงต้องพากว่ากึบกึบกึบเออเนี่ย
ไอ้ยาสูยา ตายแล้ว
ทำไมเหมือนจะจุกเก่งนะแต่แบบแป๊บเดียว
มันไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว
น้ำเมียวอะไรเงี้ยเขียว ไม่รู้อยู่กับใครด้วย
เจอศพพิกกี้แล้วแต่ไม่เอาหรอกนะ
เอาทำไมอะ
พี่แป้งลากไปลากไปไกล
มาเอามาเอามาเอามาพี่กิตหน่อย
ๆเอามาละ
ถึงลากศพตะกิดอะไปทิ้งที่อื่น
อ้าว
เอาผีไม่ตามฉันว่ะ
ตามฉันปะวะฉันสวดอยู่ตรงศาลา
ใครไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ตามคนที่ไปเอาศพ ผีอยู่นั่น
ฉันสวดตรงศาลา
แจงเข้าโอ่ง
ผีอยู่ โอ่งสอง
รับให้หน่อยรับให้หน่อย
ผีมันค้างหรือเปล่าน่ะทำไมมันเดินติดโอ่งวะน่ะ
ผีจำฉากไม่ได้หรือเปล่าผีจำฉากไม่ได้หรือเปล่า
แม่เรียกแม่เรียก แม่เรียกไปกรอกน้ำ
ผีเดินล่อโอ่ง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อาริงาโตโกเซมัส
พี่กิต พี่มียานะ
ยาโอ้ขอบคุณครับยาอยู่ใส่ มึงมาถึงกูยาเลยโอ้ no โอ้ no
เยอะ
โอ้ no โอ้ no โอ้ no no ด็อกกี้ด็อกกี้ช่วยหน่อยด็อกกี้ช่วยหน่อย
อยู่ป่ะ
ศาลา99ครับไม่ต้องมานะ
เอาเอาอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ศาลา99ศาลา99
ด็อก
โอเค
ไม่ตามเขามันตามพี่กิต
อึ๊บ เฮ้ยเข้าประตูต่อหน้ามึงแต่มึงไม่เห็น
โอ้ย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 
น่าฆาตกรปีนปะ
ตามมาเจอเพื่อน
มาผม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 
ตามมาเจอโอเคโอเค ผมฉีดยาตัวเองก่อน โอ้เราเต็มเมื่อไหร่เนี่ยอ๋อ
ฉีดยาให้เป็น
มันไม่วิ่งตามผมมันมาหาผมแต่ไม่วิ่งตามผมคืออะไรวะ
ซื้อหลอดจ้าซื้อหลอดจ้า
อ๋อพอดีเพื่อนช่วยมันก็เลยเต็ม
มันไม่วิ่งตามผมว่ะ
เฮ้ยตกใจโอ้โหมาทำไมตกใจหมดเลย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเต็มอยู่ไหนเต็มผมจะเอาของไปให้
อยู่นี่ อยู่นี่ติมอยู่นี่
ทะเล
ติมอยู่นี่ครับ
เอา
ติมทำพิธีอยู่ฮาเดบาก้า
โอเค ผมกำลังโยนเอ้านี่ไงยาอยู่เนี่ยยาข้างคุณเนี่ยเอาไป
โอ้ก็ได้ก็ได้อะยอมฉีดนิดนึงก็ได้อะ
น้องจิตติใจเย็นๆนะฮะไม่ต้อง ไปพูดขนาดนั้นนะครับผม
ฉีดยังฉีดยังฉีดยัง
แล้ว
อะไร
เองนะวะ เป็นหมาเฉยเลย
ลบลบลบ
เอามาจากไหนล่ะเนี่ย เฮ้ยนี่หนึ่งทีคนละดอกคนละดอก
992ป่ะเนี่ย
คนละดอกสองดอก
มันไม่เข้ามันไม่เข้าสายสิญจน์
เฮ้ยนี่คนละดอกสองดอกเอ้าเปิดเกาะเปิดเกาะกระโดดสิครับผมรออะไรอ่ะ
99คือ2เครื่องแล้วนะ
คือเอาจริงๆว่าพวกเราสามคนอะเล่นกับผีแล้วก็พี่ไมค์ก็เป็นคนสวด
ตรงไหนพี่ไม้ตรงไหน
ศาลา 99
ข้างล่าง
อย่าง
แล้วก็
ใช่ปะ ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ ข้างล่าง99ศาลา 99 อุ้ย
เอ้ยตามมาตามมาตามมา
ข้างล่างพี่ไม้ที่ไปสวดต่อใต้เป็นกำแพงปะ
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอานะจะสู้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 เฮ้ยจะสู้จะสู้เฮ้ยจะสู้
ตรงนี้ ตรงนี้ประมาณ 99แล้วก็ศาลา
จะสู้เฮ้ยจะสู้จะสู้นี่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 มันไส้
อะไรวะนะ
อย่าไปสู้กับมันไปสู้กับมันทำไมล่ะมะเขือ
เปิดกล่องต่อแล้ว
ตามมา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 เอ้ยลงท่อโชว์ลงท่อโชว์
อีจะเสียงแหบ
นี่สวัสดีครับมันมาแล้วมันมาแล้วนะ
ผีอยู่ไหนผีอยู่นู่นเหรอ
โอ้ my god
แม่สวัสดีค่ะ
เฮ้ยฉีดอยู่ เราฉีดอยู่
ผีอยู่บ้าน
แม่มากดไลค์ให้ขอบคุณค่ะแม่
ผีอยู่บ้านต้องทำพิธีนะ
โอเค
ตัวนี้เท่าไหร่ละ
ตอนนี้จะ 50%
โอเค
ของแจง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้อู้
55%
เหมือนเหงาเหมือนเหงาเหมือนเหงาอ่ะ
อู้ มันไปไหนวะ
ผีมันตามผมคนเดียวเลยไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย
อ๋อมัน
เหมือนเหงาเหาติดหัว
คุณตายแล้วไงมันก็จะเอาคุณคนที่ตายแล้วอ่ะ
ตามมาตามมา
แล้วในบ้านล่ะในบ้านสวดยัง
ในบ้านยัง
โอ 70 เปอร์70 เปอร์
งั้นไปเอาในบ้านเลย
โอเคสวดต่อสวดต่อสวดต่อผีอยู่นี่
งั้นผมไปรอศาลาแล้วผมเตรียมบึ้ม
มาทำไมมา มา มา come on baby come on เอาเปิดโลกเปิดโลกเขาเปิดโลกแล้วครับจังหวะนี้เขาเปิดโลกแล้วฮะโอ้โห เขาเปิดโลกครับโอ้ผม
70 แล้วใช่ไหมงั้นเอาอันนี้หนึ่งเลยนะ
เขาเปิดโลกเขาเปิดโลกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาดิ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 มามา
เท่าไหร่แล้ว 90ยัง
มามามาเอายังไงยังไงคุณจะเล่นกับผมอย่างนี้ไม่ได้นะ
หน้าแดงมากผี
ผมตีนะเออผมตีนะผมตีนะ
เสร็จเลยเสร็จเลย
เออเอาผมดื่มน้ำยาอร่อยอร่อยอร่อย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
come on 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 ตามมาตามมาตามมา
เตรียมตัว
ตามมาตามมาตามมา
ไม้ฟาด
ยังไงฮึยังไงซิยังไงซิ
เออ หมดยังหมดยังหมดยัง
หวดดิครับเบลครับมาหวดดิครับ
ยังไงครับยังไงซิ
ยัดหน้ายัดหน้าเฮ้ยยัดหน้าเฮ้ย
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ
โอ้ยพี่กิตยัดไปสามดอก
ตรงไหนตรงกลางมาตรงกลางปะ
ยังไงซิยังไงซิ
สามบัตรเลยเหรอ
สามหมัด
สามหมัด
ครึ่งลอยนะ
คนละสามหมัดตอนนี้หกหมัดแล้วครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มานี่ดิมานี่ดิ
นี่ครับอยู่นี่ครับ
อันนึงเอาไม้มาให้พี่เอาไม้เลย
อยู่บ้าน สวดบ้านสวดบ้านสวดไปเอาเลย อุ้ยประคำสามดอก3 เม็ดมาแล้วครับ
ประคำสามดอกไม่ดีสามหมัด
เฮ้ยอะไรเรา
ไหนวะ
อะไรเราอะไรเราตายตายมึงตายตาย
มาด้วยมาด้วยเอา
ตายเฉย
หน้าผีเลย ต่อยรัวๆเลย
แค้นเกินไปหรือเปล่าอ่ะบางทีก็รู้สึกสงสารผีนะ
ไปฝันนี้นะคะ
เป็นอะไรวะ
พี่กิตบอกเอาดีนักเอาดีนัก
ไล่ตามจังเลยเนี่ยโมโหแล้วนะ
ยังไม่เห็นหน้าผีแล้วผีลงหลุมไปแล้ว
ชนะ ตาย ผีสมรฮือมองเท่ง
ปวดหัวหมาย
มันยังไงสมระฮือสระสระฮือฮือ สระฮือพองเท่งสระเท่งพองทือ
โอ้โห